เดี๋ยวนะ ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับวันนี้ผมมาตามงาน นาข้าว นาข้าวที่ใช้โสมแดงฉีดนะครับฉีดไปกี่ครั้งแล้วนาข้าวของใครเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของนาครับว่าท่านชื่ออะไรนะครับตามมาครับ
อ่า
ครับอ่าสวัสดีครับอ่าคุณพี่อันนี้อ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อสักเล็กน้อยครับ
เอาดีครับอ่า อันใดจอย
นายจอยอันนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ที่จันค่ะ
จันแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่
ตัวนี้
ที่ห้วยหวาย
ห้วยหวาย
ห้วยหวาย
อ่า
ตำบลห้วยหวาย
อ่า
อำเภอ
อำเภอขอจันทร์
จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรี
อ่ะครับผมแล้วอ่านาข้าวตรงเนี้ยตองข้าวตรงเนี้ยมันกี่เดือนแล้วครับ
ข้าวตรงนี้มันสามเดือน สามเดือนแล้ว
สามเดือนใช่ไหมแล้วอันนี้อ่าคุณพี่จ่อยใช้อะไรฉีดอยู่ครับ
ใช้สมแดงเนี่ย
อ่าโสมแดงแล้วใคร
สมแดง
ใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักโสมแดง
เจ้าไร
เท่าไหร่
เจ้าไรโอ้โหเจ้าเก่าอีกแล้วไป
อ่า
สวัสดีจ้า
อันนี้แม่ทัพพนัสนิคมไปตรงไหนก็เจ้าอุไรไปตรงไหนก็เจ้าอุไรตายเจ้าอุไรเก็บหมดทั้งพนัสแล้วตอนนี้นะครับ แล้วนะครับโทษทีครับแล้วตรงเนี้ยคุณพี่ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวโอ้ยกล้องซูมดูหน่อยครับนี่ดูข้าวครั้งเดียว
ฉีดครั้งเดียวไม่มีคนฉีดฉีดครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียวแล้วก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้โสมแดงสภาพมันเป็นอย่างนี้ไหม
โอ้ยลมลม
มันล้ม
อ๋อข้าวคือล้ม
อ่า
ไม่ได้ข้าวหรอก
ก็พูดง่ายคือไม่ได้ข้าว
อ่า
ไม่ได้
โอ้แล้ว
ทางนู้นอ่ะทางนู้นก็เหมือนกันเนี่ย
โอ้โหฝั่งนู้นก็เหมือนกัน
ล้มเหมือนอ่ะล้ม
ครับแล้วทีนี้ถามว่าอันเนี้ยคุณพี่อ่าจ่อยก็คือฉีดไปครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วอัตราฉีดใส่ไป
ฝาหนึ่ง
ก็คือขวาใน
อ่าอ่าฝาใน
นี่
ใช่
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช่
อ่ะครับตามมาตรฐานครับขวาหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าเราจะใส่เยอะแต่ได้ตัวนี้ไม่มีผลนะครับมันเย็น
อ่า
นะครับแล้วอันนี้คุณพี่ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วประทับใจยังไงว่าฉีดไปครั้งเดียวนะครับว่าเขาว่าข้าวมันออกรวงยังไงดียังไงปีที่แล้วมันเป็นแบบไหนสักเล็กน้อยครับคุณพี่จ่อยช่วย
เอา
บอกกล่าวเข้าสิบ
มาฉีดปีนี้หนเดียวนะกระลวงก็ใช้ได้อยู่
เออแล้วปีที่แล้วไม่ฉีดมันเป็นยังไง
ล้มเรียดราด
มันล้ม
ล้มเรือลาบคือไม่ได้ข้าว
ไม่ได้ข้าวเลย
อ้าว
โอ้โหแล้วปีนี้ฉีดไปครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วตรงนี้ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งครับ
ไม่ใส่
ว้า <laughs> เดี๋ยว แน่นะอย่าโกหกพี่น้องเกษตรกรนะ
เฮ้ยใส่ที่ไหนไม่เคยใส่
นั่นนะครับจากคำยืนยันของเฮียจ่อยและคุณพี่นะครับว่าข้าวตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่ดูรวงครับเนี่ย ฉีดโสมแดงไปครั้งเดียว
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
นะครับและนี่คือสีโสมแดงไปครั้งเดียวแล้วอ่าคุณพี่จ่อย
อ่า
ประทับใจยังไงว่าใช้โสมแดงแล้วอุ้ยราคามันเท่านี้มันแพงนะแต่พอฉีดไปแล้วมันแพงไหม
มันก็ไม่แพงนะ
ครับอีตอนจะอีตอนจะตัดสินใจมันแพงใช่ไหม
พอได้ ใช่
แต่พอใช้ไปแล้วมันไม่แพงซะแล้ว
ไม่ไม่แพง
ไม่ใช่อย่างเงี้ยถามว่าเนี่ยโสมแดงอย่างเงี้ยนะครับโสมแดงชุดเนี้ย ถ้าถามว่าถ้ามันใช้ไม่ดีอ่ะสิบบาทแพงไหม ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันใช้แล้วมันไม่ได้แบบนี้สิบบาทมันยังแพงนะ
ใช่
แต่ถ้าถามว่าเนี่ยราคานี้นะครับราคานี้ก็คือนะครับเวลานี้ครับก็คือเก้าร้อยสามสิบบาทชุดนี้นะครับ แล้วถามว่าข้าวยังไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ดหนึ่ง ดูครับว่าข้าวยังไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ดหนึ่ง
ไม่ได้ใส่
เนี่ยประหยัดต้นทุนไหมครับแล้วนี้หนึ่งขวดหนึ่งชุดเนี่ยสิบห้าไร่อยู่ที่เราใช้หรือจะใช้ให้เข้มมันก็นะครับต่ำกว่าสิบห้าไร่นี่ครับ อันนี้คือนะครับถามว่านี่คือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ตัดสินใจใช้โสมแดงก็คือเฮียจ่อยนะครับตัดสินใจใช้โสมแดง แล้วฉีดไปครั้งเดียวได้ข้าวขนาดนี้ปีที่แล้วยืนยันอีกครับครับปีที่แล้วเป็นยังไง
มันล้มอยู่
มันล้ม
อ่า
ล้มลาบไปไม่ได้ข้าวเลย
ว้าย <laughs> แล้วดู นี่คืออะไรครับ ต้นสะเดาที่สูง
ข้าว
ดูครับโน่นล่ม
อยู่
แล้วนี่คือหลักคอกวัวข้าวมันจะเฟ้อใบนะครับข้าวจะแต่นี่ปีนี้ตัดสินใจสโสมแดงโอ้โหได้ข้าวขนาดนี้ปีที่แล้วไม่ได้ข้าวแต่ปีนี้ได้ข้าวขนาดนี้พอใจไหมครับ
พอใจ
แล้วคิดว่า
อ่า
อนาคตนี่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายไหมครับ
<laughs> ก็น่าเอาอยู่
เราต้องเอาลักษณะนี้นะไม่ต้องไปโฆษณาเดี๋ยวก็เห็นข้าวเราโอ้ที่จอยใช้อะไรเอามาให้มั่งใช่ไหมตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดูข้าวอย่างเงี้ยนะครับก็นี่ก็คือนะครับคุณพี่จอย เกษตรกรที่ทำนาข้าวแต่ตัดสินใจมาใช้โสมแดงเวลานี้ประทับใจมากแล้วก็กำลังเริ่มจะขยายสาขานั่นคือลูกชายก็เอาไปใช้แล้วนะครับจากที่ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เอาไปใช้แล้วใช่ไหม
ใช่
นาลูกชายอยู่ไกลไหมครับ
ใช่
ใจ
อยู่ไกลโอ้งั้นก็เอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะนะครับก็สุดยอดนะครับพี่น้องเกษตรกรนี่ครับเพราะโสมแดงนะครับเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ช่วยพี่น้องเกษตรกร ลดต้นทุนได้ชัดเจนครับเพราะเฮียจ่อยเองนะครับก็ยืนยันชัดเจนเลยว่าไม่ได้โม้ ฉีดไปครั้งเดียวแล้วดูข้าวนี่ครับแล้วก็ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยแต่เดี๋ยวเฮียจ่อยจะรอให้ข้าวก็คือสลัดดอก สลัดดอกแล้วก็จะใช้ตัวหวาขาว
ปลาค่ะ
อะมิโน แล้วก็โมติเวเตอร์โมติเวเตอร์นี่คือไปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่เราจะได้ก็คือคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าวของท่านจะไม่แตกข้าวจะไม่หักเม็ดจะใสเป็นแก้วแล้วข้าวเวลาสีเม็ดจะไม่หักครับเม็ดจะแต่งแต่งทุกเม็ดน้ำหนักไม่ต้องพูดกันนะครับปีนี้เดี๋ยวดูว่าปีที่แล้วไม่ได้ข้าวเดี๋ยวปีนี้เกี่ยวจะได้ข้าวเท่าไหร่ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ข้อมูลดีๆจากเฮียจอยและก็ขอบคุณอ่าคุณพี่อ่าอะไรนะ
ใจ
อ่า
พี่จ้า
อ่าขอบคุณจากคุณพี่จันนะครับนะครับที่นะครับให้ข้อมูลดีๆกับโสมแดงฉีดกับนาข้าวและต้องขอขอบคุณบริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยพี่น้องคนไทยลดต้นทุนตัวจริงครับผมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนเอา เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม